สวัสดีค่ะ มาพบกับครูเปิ้ลอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษานะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ในหัวข้อเรื่อง คุณค่าและพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศนะคะ ตามวัฒนธรรมไทยค่ะ ค่ะนักเรียนนะคะสำหรับในหัวข้อนี้นะคะ ก็เป็นหัวข้อที่ค่อนข้างสำคัญนะคะ กับการใช้ชีวิตของเรามากๆเลยนะคะ เพราะว่าคุณค่านะคะของตัวเองนะคะ เราต้องทราบก่อนนะคะว่าเรานั้นนะคะมีคุณค่าของตัวเองนะคะ ในรูปแบบใดนะคะ และเราจะสามารถนะคะทำให้ตัวเองนั้นนะคะ มีคุณค่านะคะที่ดีได้อย่างไร เพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนต้องรู้นะคะว่าคุณค่าดีนะคะ ในเพศของตัวเองนั้นนะคะ จะประกอบด้วยอะไรบ้าง ค่ะนักเรียนนะคะสำหรับคุณค่านะคะ ความนะคะเป็นเพศนะคะของตนเองนั้นนะคะ ก็จะมีนะคะเพศชายและเพศหญิงนะคะ คุณครูนะคะก็จะขอนะคะ บอกพวกเรานะคะไปพร้อมๆกันนะคะ ในคุณค่าของเพศชายเนี่ยนะคะแน่นอนนะคะนักเรียนนะคะควรที่นะคะจะมีนะคะความอดทนอดกลั้นมากกว่าเพศหญิงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเรามาดูพร้อมกันนะคะว่าเราจะสามารถนะคะมีคุณค่าในตนเองนะคะ อยู่ในตัวเองมากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะนักเรียนสำหรับนะคะคุณค่าของความเป็นเพศชายนะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องมีนะคะก็คือ1นะคะนักเรียนต้องนะคะมีการปฏิบัตินะคะคือการแต่งกายนะคะให้สุภาพเรียบร้อยนะคะ การแต่งกายเนี้ยนะคะก็นักเรียนก็ ลอง คิดดูนะคะว่าเรานะคะจะต้องแต่งกายอย่างไรให้เหมาะสมนะคะกับสถานที่ต่างๆนะคะ มาโรงเรียนนะคะก็ควรที่จะแต่งกายนะคะให้ถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียนนะคะ นักเรียนจะใส่ชุดไปเวทมาโรงเรียนก็อาจจะไม่เหมาะสมนะคะเพราะฉะนั้นแล้วการแต่งกายจึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะสำหรับข้อที่1ค่ะ ข้อที่2นะคะนักเรียนต้องพูดจานะคะให้ไพเราะนะคะสุภาพนะคะ เราเป็นเพศชายนะคะ ไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่พูดกับเพื่อนนะคะ หรือกับผู้ใหญ่นะคะ หรือกับใครนะคะ ก็ควรที่จะมีคำลงท้ายว่าครับนะคะถือว่าเป็นการนะคะที่เรานะคะแสดงความอ่อนโยนออกมาแทนคำพูดค่ะ ต่อไปนะคะในข้อที่3นะคะ ความเป็นเพศชายนะคะจะต้องนะคะมีนะคะน้ำใจนะคะช่วยเหลือผู้ที่นะเราสามารถช่วยได้นะคะหรือเพื่อนที่ อ่อนแอกว่าเรานะคะ อาจจะอย่างเช่นเกิดอาการเจ็บป่วยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เราสามารถช่วยได้นะคะ เราก็ช่วยพาเพื่อนนะคะ มาห้องพยาบาล หรือเพื่อนหกล้มนะคะ พาเพื่อนมาทำแผลที่ห้องพยาบาลนะคะ สามารถช่วยเพื่อนได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ เป็นเพศชายเนี่ยนะคะเราจะต้องมีความเป็นสุภาพบุรุษนะเราจะไม่รังแกนะคะ คนที่อ่อนแอกว่าเรานั่นเองค่ะ ค่ะต่อไปนะคะข้อที่4ค่ะนะ ผู้ชายนะคะเมื่อมีความนะคะมีวินัยแล้วนะคะก็ต้องมีความรับผิดชอบเป็นตนเองด้วยนะคะความรับผิดชอบนี้นะคะก็จะรวมถึงในทุกๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านการเรียนนะคะหรือการนะคะรับผิดชอบต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานบ้านนะคะหรือ เราอยู่ที่บ้านนะคะเราได้รับคำสั่งจากคุณพ่อคุณแม่นะคะได้รับงานที่มอบหมายอย่างเช่นการทำความสะอาดบ้านนะคะหรือทำอะไรก็ได้นะคะที่เรานะคะสามารถทำได้แล้วก็ควรที่จะนะมีความรับผิดชอบแล้วก็ช่วยเหลือนะคะทางบ้านด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเรียนก็เช่นกันนะคะนักเรียนได้รับมอบหมายจากคุณครูแล้วนะคะต้องทำงานส่งนะคะตามที่คุณครูบอกนะคะสิ่งนี้จึงสำคัญนะคะในเรื่องของความรับผิดชอบค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่5นะคะต่อจากข้อเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะความรับผิดชอบแล้วนะคะการช่วยงานคุณพ่อคุณแม่นะคะช่วยงานที่เราสามารถทำได้นะคะเราต้องดูด้วยว่างานนั้นนะคะหนักเกินไปไหมนะคะอย่างเช่นนะเราสามารถทำได้ก็นะกวาดบ้านถูบ้านล้างจานกรอกน้ำหรือรดน้ำต้นไม้เป็นต้นนะคะ ค่ะในส่วนของข้อที่6นะคะเมื่อนักเรียนนะคะเป็นเพศชายนะคะสิ่งที่สำคัญเลยนะคะคือนักเรียนต้องฝึกความเป็นผู้นำค่ะการเป็นผู้นำนะคะเราจะต้องมีนะคะการนะกล้าคิดนะคะกล้าแสดงออกนะเรากล้าพูดกล้าทำนะคะแต่ต้องขอย้ำนะคะต้องเป็นเรื่องนะคะที่ดีและมีประโยชน์นะคะในส่วนนี้นะคะก็ทำให้นักเรียนนั้นนะคะมีความเป็นผู้นำได้อย่างสุดยอดเลยค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่7นะคะ สำหรับเพศชายนะคะนักเรียนนะคะจะต้องมีนะคะความเคารพนะคะความกตัญญูนะคะต่อผู้ใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะหรือคุณครูนะคะอาจารย์ทุกๆท่านนะคะเราต้องให้ความเคารพนะคะแล้วก็ให้เกียรตินะคะทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงก็เช่นเดียวกันหรือเพื่อนผู้หญิงนะคะเราไม่ควรที่จะไปนะคะ ถูกเนื้อต้องตัวนะคะหรือเล่นคุกคีกับผู้หญิงนะคะที่ ไม่เหมาะสมนะคะเราต้องให้เกียรติเพศหญิงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะในข้อนี้ก็คือเป็นข้อที่สำคัญนะคะที่เราต้องปฏิบัตินะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นข้อสุดท้ายนะคะข้อที่8ค่ะ นะคะนักเรียนต้องมีนะคะความนะคะอดทนนะคะมีความมีน้ำใจในตนเองนะคะ ช่วยเหลือนะคะผู้อื่นทุกๆเมื่อนะคะทำทุกอย่างนะคะที่เราสามารถทำได้นะคะไม่เห็นแก่ตัวนะคะไม่เอาเปรียบนะคะในสิ่งพวกนี้นะคะก็จะเป็นนะคะคุณค่าความเป็นเพศชายนะคะของนักเรียนค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นคุณค่านะคะ ในความเป็นเพศหญิงนะคะ นะเพศหญิงนะคะข้อที่1นะคะนักเรียนต้องมีความนะคะเช่นเดียวกับผู้ชายเลยก็คือสุภาพเรียบร้อยนะคะและมีกิริยานะคะที่อ่อนหวานนะคะพูดจาไพเราะนะคะในส่วนนี้ก็จะเป็นนะคะคุณสมบัติหลักเลยนะคะของเพศหญิงนะคะที่จะต้องมีความเรียบร้อยมากกว่าผู้ชายนั่นเองค่ะข้อที่2นะคะนะเมื่อเราเป็นนะคะเพศหญิงเนี่ยนะคะเราก็ควรที่นะคะจะนะรักนวลสงวนตัวนะคะก็คือจะไม่เล่นคุกคีกับเพศชายนะคะหรือเล่นนะคะที่ไม่เหมาะสมนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ควรที่จะเว้นระยะห่างนะคะกับเพศชายนะคะให้ชัดเจนนะคะในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นข้อดีของเพศหญิงค่ะ ค่ะในข้อที่3นะคะเพศหญิงนะคะก็สามารถฝึกความเป็นผู้นำในตนเองได้เช่นเดียวกันนะคะช่วยเหลือตนเองได้นะคะแล้วก็สามารถช่วยเหลือครอบครัวได้เช่นกันนะคะอย่างเช่นงานนะคะงานบ้านนะคะที่เราสามารถทำได้เนี่ยนะคะเราก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะถือว่าเป็นการแบ่งเบาภาระนะคะกับครอบครัวได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะเป็นข้อที่4นะคะปฏิบัติตามนะคะวัฒนธรรมไทยนะคะความเป็นเพศหญิงเนี่ยนะคะก็จะเป็นเอกลักษณ์นะคะที่บ่งบอกถึงความเรียบร้อยนะคะการไหว้นะคะที่สวยงามนะคะหรือการคำพูดคำจานะคะที่ไพเราะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะในความเป็นเพศหญิงเนี่ยนะคะก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเราอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องรักษาวัฒนธรรมไทยของเราให้ดีที่สุดค่ะ ค่ะและในส่วนของข้อที่5นะคะนักเรียนต้องรู้จักนะคะแบ่งปันนะคะเสียสละนะคะในเรื่องที่นักเรียนสามารถทำได้นะคะช่วยเหลือผู้อื่นนะคะในสิ่งที่เราช่วยเหลือได้เพราะฉะนั้นแล้วเราควรที่จะมีน้ำใจต่อกันนะคะกับเพื่อนๆนะคะถ้าเกิดนักเรียนนะคะสามารถปฏิบัตินะคะตามเพศของตนเองนะคะได้ถูกต้องนะคะได้เหมาะสมนะนักเรียนก็จะพบแต่ความสุขนะคะอยู่กับเพื่อนๆนะคะด้วยความสุขนะคะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้นะคะก็ถือว่าเป็นคุณค่าของตนเองที่ทุกคนจะต้องปฏิบัติค่ะ ค่ะนักเรียนเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะเกี่ยวกับคุณค่านะคะความเป็นเพศชายและเพศหญิง นักเรียนก็พอที่จะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าเราต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้างนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นนะคะในเรื่องของพฤติกรรมที่เหมาะสมกับตนนะคะตามวัฒนธรรมไทยนะคะซึ่งเพศหญิงหรือเพศชายเนี่ยนะคะเราจะมีการปฏิบัติตนนะคะหรือพฤติกรรมเนี่ยนะคะที่เหมือนกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพูดนะคะการแต่งกายการเล่นนะหรือการปฏิบัตินะคะกับฝั่งเพศตรงข้ามนะคะเราก็ควรที่จะนะคะรู้นะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะเราต้องนำไปใช้จริงในชีวิตประจำวันค่ะเดี๋ยวเราไปนะเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะว่าจะมีอะไรบ้างไปเลยค่ะ ค่ะนักเรียนนะคะสำหรับในเรื่องของการพูดนะคะ มันก็เป็นมารยาทอย่างหนึ่งนะคะ ที่สำคัญมากๆกับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงนะคะ พวกเราทุกคนนะคะก็ควรที่จะพูดจาให้ไพเราะนะคะ เพราะเราฟังแล้วเนี่ยนะคะเราจะรู้สึกได้เลยว่าโอ้โห เด็กคนนี้เนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะ แปลว่าที่โรงเรียนนะคะ คุณครูคุณพ่อคุณแม่นะคะ จะต้องอบรมนะคะ สอนเรามาอย่างดีแน่เลยนะคะเขาไม่ได้ชมแค่เราแค่คนเดียวนะคะ นักเรียนนะคะเขาชมถึงครอบครัวของเราด้วย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราควรที่จะมีคำพูดที่ไพเราะนะคะ ไม่พูดคำหยาบนะคะ หรือนะคะใช้คำหยาบคายกับเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ การพูดนั้นนะคะเมื่อเรานะคะเจอกันนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่เราเจอนะคะ เราสวัสดีนะคะ สวัสดีครับนะสวัสดีครับนะสวัสดีค่ะนะพูดจาให้สุภาพเรียบร้อยและเวลาคำลงท้ายด้วยค่ะนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ในเรื่องของคำพูดนะคะ ไม่ว่าเราจะได้สิ่งของนะคะได้รับสิ่งของจากใคร ไม่ว่าจะได้อะไรก็แล้วแต่นะคะ จากผู้ใหญ่นะคนที่มีอายุมากกว่าเรา หรือไม่ว่าจะเป็นเพื่อนก็แล้วแต่นะคะ เราก็ควรที่จะพูดขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะนะและที่สำคัญนะคะคำพูดอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่คุณครูอยากจะฝากกับนักเรียนนะคะ คือสิ่งอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เราผิดพลาดหรือทำผิดพลาดไปเนี่ยนะคะ เราก็ควรรู้จักนะคะคำว่าขอโทษนะคะ พูดคำว่าขอโทษนะคะ ให้เป็นนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะก็จะเป็นนะเสน่ห์นะคะที่ดีๆกับตัวของนักเรียนค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่ 2 ค่ะในเรื่องของการแต่งกายนะคะ การแต่งกายก็เป็นเรื่องที่สำคัญค่ะนักเรียน เพราะว่าการแต่งกายนะคะก็จะบ่งบอกนะคะถึงตนเองได้เลยนะคะ ว่าเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อยมากขนาดไหนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการแต่งกายเราก็ต้องดูสถานที่นะคะให้เหมาะสมด้วย เรามาโรงเรียนนะคะ เราก็ควรที่จะแต่งกายให้ถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียนนะคะ หรือเราไปนะคะวัดนะหรือสถานที่ต่างๆนะคะ เราก็ควรที่จะสวมใส่เสื้อผ้านะคะที่สุภาพเรียบร้อยให้เหมาะสมกับสถานที่ที่เราไปนะคะ เป็นการให้เกียรติสถานที่และให้เกียรติตนเองด้วยนะคะ ในเรื่องของการแต่งกายนะคะคุณครูก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะในข้อที่3ค่ะนักเรียนการเล่นค่ะนะคะการเล่นของเพศชายและเพศหญิงเนี่ยนะคะก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ เนื่องจากนะคะเพศชายเนี่ยก็ชอบเล่นนะคะ ที่โลดโผนนะคะที่รุนแรงนะคะ ในส่วนนี้ก็อยากให้นะคะผู้ชายนั้นนะคะ เพศชายเนี่ยนะต้องคอยระมัดระวังตนเองเอาไว้นะคะ ในการเล่นนะคะ อย่าให้เกิดการบาดเจ็บนะคะ ส่วนในเพศหญิงก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็ควรที่จะดูด้วยว่าการเล่นนั้นเหมาะสมกับเรามากน้อยขนาดไหนนะคะ ซึ่งเราเนี่ยนะคะไม่ควรที่จะเล่นนะคะ รุนแรงนะคะ ใช้ความรุนแรงเหมือนเพศชาย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะคุณครูขอฝากด้วยนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนข้อที่ 4 ค่ะนะคะ ข้อที่ 4 นี้นะคะก็ถือว่าเป็นข้อที่สำคัญนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้คุณครูเคยพูดไปแล้ว แต่คุณครูขอพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นการทบทวนนะคะ การปฏิบัติตนนะคะกับเพศตรงข้ามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงนะคะ เรานะคะต่างมีนะคะ ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะโดยเฉพาะเพศชายนะคะ ควรที่จะให้เกียรติเพศหญิงนะคะ ไม่ควรที่จะ ถูกเนื้อแตะต้องตัวเพศหญิงนะคะ ส่วนเพศหญิงเองนะคะ ก็ควรที่จะรักนวลสงวนตัวนะคะ ไม่คุกคีนะคะ หรือเล่นอะไรที่ไม่เหมาะสมกันนะคะ ในส่วนนี้แล้วนะคะก็ยังเป็นนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าในเรื่องนี้นะคะสังคมไทยของเราหรือวัฒนธรรมไทยของเรานะคะ เราจะมีการรักษานะคะในสิ่งที่ดีงามนะคะของเราเนี่ยมาตั้งแต่ยาวนานแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราก็ควรที่จะมีเว้นระยะห่างนะคะ การใกล้ชิดกันนะคะ กับเพศชายและเพศหญิงค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นหัวข้อสุดท้ายค่ะนักเรียนนะคะ ในเรื่องของมารยาททางสังคมนะคะ ที่ตรงต่อกับเพศของตนเองนะคะ เราควรที่จะปฏิบัติอย่างไรนะคะ ให้นะมีความเหมาะสมนะคะกับสังคมนะคะ ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของมารยาทเนี่ยนะคะ ก็จะชี้ไปทางเรื่องของมารยาทท่าทางคำพูดนะคะ ก่อนอันนี้คุณครูได้กล่าวไว้แล้วนะคะ ไม่ว่าเป็นการพูดนะคะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ หรือการขอโทษกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมารยาทนะคะ เกี่ยวกับกิริยาท่าทางที่เราสามารถแสดงให้กับคนข้างๆของเรานะคะ ได้รับรู้ได้ค่ะว่าเรามีความจริงใจนะคะ ในการที่เราพูดออกไปนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นมารยาทในการเรียนนะคะมารยาทในการเรียนนะคะ ก็อยู่ในมารยาทในสังคมเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นค่ะนักเรียนเรามีเพื่อนนะคะ เราอยู่ด้วยกันนะคะ ก็อาจจะมีนะคะ เรื่องบางเรื่องนะคะที่นะอาจจะขัดแย้งกันบ้างนะคะ ในส่วนนี้แล้วเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจนะคะ เมื่ออยู่ในห้องเรียนแล้วเนี่ยนะคะ เราต้องให้เกียรติเพื่อนนะคะ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือการตั้งใจเรียนนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนเล่นนะคะ นักเรียนนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ เสียงดังรบกวนนะคะ เราจะรู้ทันทีว่าเพื่อนไม่ตั้งใจเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเรานะคะเป็นส่วนหนึ่งในห้องเรียน เพราะฉะนั้นแล้วเราควรที่จะร่วมมือกันนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ ไม่เล่นกันในขณะที่คุณครูกำลังสอน หรือคุณครูกำลังอธิบายนะคะ หรือพูดแทรกคุณครูกำลังสอน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดนักเรียน มีคำถามนะคะ ที่อยากจะถามคุณครูนักเรียนยกมือขึ้นนะคะ แล้วถามคุณครู ค่ะและในข้อสุดท้ายนะก็คือมารยาทในการเล่นนะคะ มารยาทในการเล่นนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ กิริยาท่าทางต่างๆนะคะ ที่นักเรียนได้แสดงออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นดีใจนะคะ สนุกมีความสุขหรือเสียใจนะคะ พวกเราล้วนที่จะรู้กับตัวเราอยู่แล้วนะคะ เราจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ กับการที่เล่นกันกับเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นการแข่งขันในห้องเรียนนะคะ หรือจะเป็นการเล่นกันในช่วงพักกลางวันของนักเรียนเนี่ยนะคะ นักเรียนก็จะชอบนะคะ ความสนุกสนานการเคลื่อนไหวการออกกำลังกายนะคะ แต่สิ่งเหล่านี้แล้วนะคะ เราต้องรู้นะคะถึงมารยาทในการเล่นจริง ๆนะคะ ถ้าเกิดสมมตินะคะคุณครูนะคะ ให้นักเรียนเล่นเกมกันนะ จะมีผู้แพ้และผู้ชนะนะคะในเกมนั้นนะผู้คนที่ชนะเนี่ยนะคะก็นะจะต้องมีมารยาทนะคะไม่ เยาะเย้ยนะคะเพื่อนนะคะฝ่ายตรงข้ามที่อาจจะแพ้เรานะคะ และเพื่อนนะที่แพ้ก็ไม่ควรที่แสดงอาการที่โมโหหรือหงุดหงิดเพื่อน เพราะในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั้นนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เราอยู่ในเกมการแข่งขันนะคะ จะต้องรู้แพ้รู้ชนะและให้อภัยกันนะคะ จึงจะทำให้เราเล่นเกมอย่างสนุกสนาน หรือเราเล่นกันอย่างสนุกสนานนะในเรื่องนี้คุณครูก็ขอฝากเอาไว้นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะหรือเด็กๆบางคนนะคะที่นะคะชอบแกล้งเพื่อนนะคะอยากให้นะคะหยุดพฤติกรรมนี้นะคะเพราะว่าอาจจะทำให้เพื่อนนั้นเสียใจได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วคุณครูขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับมารยาทในการเล่นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของพฤติกรรมที่เหมาะสมนะคะกับเพศของตนเองตามวัฒนธรรมไทยนะคะนักเรียนพอที่จะทราบบ้างแล้วใช่ไหมคะว่าเราควรที่จะปฏิบัติตนอย่างไรนะคะทำอย่างไรให้ตัวเรานั้นนะคะมีคุณค่าในตนเองนะคะตามเพศของเราที่ดีนะคะและพฤติกรรมใดนะคะที่เราไม่ควรทำนะคะคุณครูก็ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะและถ้าเกิดทุกคนนะคะสามารถปฏิบัติตามได้หมดเนี่ยนะคะคุณครูเชื่อเลยว่าเรานะคะจะต้องอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมากๆเลยค่ะ ในส่วนนี้แล้วนะคะคุณครูก็ยังมีใบกิจกรรมนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะลองไปทำกันดูนะคะรับรองว่านักเรียนทำได้แน่นอนนะคะไปเลยค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นใบกิจกรรมนะคะที่อยู่ในหน่วยที่2นะคะชีวิตและครอบครัวนะคะในหัวข้อคุณค่าและพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศตามวัฒนธรรมไทยนะคะ สำหรับใบกิจกรรมนะคะก็จะเป็นคำชี้แจงนะคะให้นักเรียนนะคะวิเคราะห์สถานการณ์ให้เหมาะสมกับพฤติกรรมให้ตรงกับเพศของตนเองนะคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันวิเคราะห์กันนะคะนักเรียนข้อที่1ค่ะเมื่อมีเพื่อนนะคะของคุณพ่อคุณแม่นะคะมาถึงบ้านแล้วนะคะเราควรปฏิบัติตนอย่างไรเป็นอันดับแรกคะนักเรียนวิเคราะห์โจทย์แล้วก็ตอบคำถามนะคะ ข้อที่2นะคะถ้านักเรียนต้องไปทำบุญที่วัดนะคะนักเรียนควรที่จะแต่งกายอย่างไรให้เหมาะสมค่ะ ข้อที่3นะคะถ้าเราเห็นคุณพ่อคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่นะคะถือของมานะคะเราควรจะทำอย่างไร ข้อที่4นะคะขณะที่นักเรียนนั่งเรียนออนไลน์อยู่นั้นนะคะควรปฏิบัติตนอย่างไรคะให้นักเรียนได้เข้าใจเนื้อหาในบทเรียนนั้นมากเพิ่มขึ้น นักเรียนพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะก็ใส่คำตอบลงไปนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะข้อที่5ค่ะถ้านักเรียนไม่ได้ตั้งใจทำให้เพื่อนได้รับการบาดเจ็บนะคะนักเรียนควรจะกล่าวหรือแสดงกิริยาอย่างไรกับเพื่อนคะนักเรียนรู้แล้วนักเรียนก็ใส่คำตอบมานะคะ ในส่วนนี้แล้วนะคะถ้าเกิดนักเรียนคนไหนนะคะที่ไม่สามารถปริ้นได้นะคะนักเรียนก็สามารถทำใส่กระดาษ A4 นะคะให้เรียบร้อยเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่นะคะ แล้วอย่าลืมส่งมาในแพลตฟอร์มของโรงเรียนมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ
ค่ะนักเรียนเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการทำใบกิจกรรมนะคะสำหรับนักเรียนคนไหนนะคะที่ยังไม่เข้าใจนะคะคุณครูก็ยังมีนะคะใบความรู้และคลิปวิดีโอนะคะเพิ่มเติมให้นักเรียนได้ศึกษาต่อได้เลยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ